สวัสดีครับ มนุษย์ตะขาบ มารีวิว Puma Fast-R Nitro Elite นะครับ ตัวเนี้ยผมมองมานานแล้ว <coughs> สำหรับรองเท้าคู่นี้คือกว่าจะได้ ซื้อก็คือรอมันลดราคานะ เพราะว่า พูดกันตรงๆคือรีวิวของแต่ละท่านที่วิ่งกันดีๆทั้งนั้นเลย เขาไม่ประทับใจกัน ผมก็เลยรอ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  นะครับ เจ้านี่ข้างหน้าใช้โฟม Nitro Elite ข้างหลังเนี่ยไม่ใช่โฟม Nitro ด้วยนะครับ เป็น ถ้าถามว่ามันเป็นอะไรผมว่ามันเป็น EVA ธรรมดาเลย คู่นี้อีกอย่างหนึ่งที่ผม ไม่ค่อยจะสนใจ ไม่ค่อยอยากจะซื้อ เพราะผมดูรูปของหลายๆท่าน ผมก็คิดว่า เนี่ยวิ่งไปปุ๊บมีรอยแตก ลองสังเกตดู เห็นไหมฮะ มีรอยแตก จริงๆมันไม่ใช่รอยแตก มันคือรอยผ่านะครับ มันผ่าลงมาที่พื้น ไม่รู้ผ่าลงมาทำไม เขาคงมีจุดประสงค์ของเขา อาจจะเป็นการผ่าเพื่อให้มัน นิ่มนวลขึ้น หรือส่งแรงดีขึ้นนะฮะ ไม่เป็นก้อนมากเกินไป คือมีการบิดตัวได้ให้ตัวได้ ทำให้ไม่กระด้างและเท้าไม่ลงเป็นก้อนเกินไป ทีนี้การสวมใส่คู่นี้คือ บอกตรงๆเลยว่าควรบวก 0.5 เหมือน Deviate Nitro Elite 1 นะครับ เพราะรองเท้าหน้าเรียว นะฮะ ที่สำคัญคือพอผมใส่แล้ว รองเท้าไม่ได้ ยาวผิดปกตินะครับ เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดู ทีนี้ มาดูการวิ่ง การสวมใส่ผ่านไปละ มันก็ไม่ได้ใส่แย่นะนอกจากเรื่องเผื่อไซส์แล้วคือ เรื่องด้วยรองเท้าไม่ได้แยกลิ้นเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ เหมือนเป็นถุงเท้า sock-like นะฮะ การสวมใส่ ก็ใส่สบายดี ใส่ง่าย ดึงใส่ง่ายนะครับ ตรงนี้ช่วยประคองให้รองเท้าไม่หลุด แต่รองเท้าคู่นี้ก็ต้อง รัด runner loop นะครับ เพราะว่าผมลองวิ่งตอนแรกไม่ได้รัด runner loop รองเท้ามัน ยังไม่ได้ลองวิ่งเลย แค่ลองเดินมันก็ <coughs> เหมือนจะหลุดหลุดละ ผมก็เลยรัด runner loop อย่างที่สองที่คนบอกว่า วิ่งแล้วสีมันแตกแตกไหมมันก็แตกนะ เนี่ยแตกสีที่อยู่บนโฟมแตกหมดนะครับ และถ้าสังเกตดูนี่ ลองเทียบกับคลิปก่อนคลิปแกะกล่อง สีที่อยู่บนผ้าก็หลุดนะฮะ หลุดนะ นี่เห็นไหม เส้นมันขาดนะครับ ข้างหนึ่งก็เป็น ข้างนี้ก็จะเห็นชัดนะ เส้นขาด ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นสีเขียว แบบรุ่นใหม่มันจะไม่เป็นหรือเปล่านะฮะ อันนี้ Deviate Nitro Elite 2 ที่โฟมก็สีแตกเหมือนกัน แต่ด้านบนไม่มีสีแตกสีร่อนสีหลุดนะครับ มากลับมาที่นี่ต่อ คาร์บอนเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่า <coughs> มันเป็นคาร์บอนก็จริง แต่ว่ากรุณามีป้ายคล้องมาเรียบร้อยนะ กรุณาระวัง เพราะว่ามันอยู่ด้านนอก ถ้าคุณไปเหยียบอะไรตรงนี้นะครับ ไปยืดเหยียดผิดท่า ไปเดินลงฟุตบาทไม่ดี คาร์บอนหักได้แน่นอนนะครับ เพราะอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะครับ ก็ระวังไว้ด้วย ถ้าจะใส่คู่นี้ การสวมใส่ถือว่าโอเค พอเผื่อไซส์แล้วพอดีวิ่งสบาย การลงเท้า ผมลงส้นเนาะ มันก็จะแบบรู้สึกแน่นๆในช่วงแรกๆ ผมลองคู่นี้ก็วิ่งแบบเบาๆเลยล่ะ วิ่งไป8กิโล ยอมรับจริงๆว่าช่วงนี้คือวิ่งได้น้อยมาก เพราะว่าผม ไม่ได้วิ่งเกิน5กิโลมาเดือนเศษๆแล้วนะฮะ ความทนทานไม่มีเหลือ endurance หมดแล้ว การลงเท้าตรงนี้แน่นนะครับ ตอนแรกจะรู้สึกเหมือนมันไม่มั่นคงนิดๆ ช่วงแรกที่รองเท้ายัง break in ไม่ดี เพราะว่ามันจะเหมือนจะแคบๆ มันลงแล้วเหมือนมี พื้นที่ลงน้อยนะฮะ ตรงส้น เพราะว่ามันไม่มีตรงนี้เลย ตรงนี้มันเว้าหายไปเลย พอลงไปปุ๊บ มันก็จะรู้สึกแปลกๆ แต่ก็มั่นคงนะ ไม่บิดซ้ายบิดขวาเพียงแต่ว่ามันรู้สึกเล็ก ว่าพื้นที่มันเล็ก นะครับ คนที่ลงเท้าเอียงๆอาจจะรู้สึกไม่โอเคนักเท่าไหร่ พอลงเสร็จปุ๊บ รองเท้า มีการ transition พอสมควร แต่ รองเท้าไม่ได้ดีด ส่งขึ้นไปมาก อาจจะเป็นเพราะว่าวันที่ผมลองผมวิ่งไม่เร็วมากด้วยนะฮะ วิ่งช้า วิ่งอยู่6กว่าๆ6อะไรอย่างนี้ คือต้องการ พูดจริงๆคือต้องการอยากผอมเนาะ ก็วิ่งไปเบาๆ ข้างหน้าแน่น มั่นคง ทั้งๆที่เป็นโฟม Nitro Elite ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความนุ่ม ในทั้งรุ่น Deviate Nitro Elite 1 และ 2 นะครับ มันจะนุ่มมาก แต่พอมาเป็นเจ้านี่ หน้ามันแน่น จะด้วยว่าแผ่น ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแผ่นเขาลักษณะไหน แต่แผ่นคือ เนี่ยกดลงไปก็รู้สึกแผ่นจะอยู่ ใกล้พื้นพอสมควรนะ มันก็จะมีความมั่นคงดี แต่การดีดไม่ชัดเจนนะครับ และ การยกส้นก็ไม่ชัดเจนด้วยนะฮะแทบรู้สึกน้อยมากคือรองเท้าก็จะผลักไปข้างหน้าไม่เต็มที่มันผลักไปได้แค่ประมาณนี้ ทั้งๆที่รองเท้าถ้าสังเกตดูรองเท้าหน้าเชิดมากนะครับ แต่มันผลักไม่ไป มากเท่าไหร่มันก็ ไปกลางๆนะฮะถือว่าวิ่งไปถ้าเป็นรองเท้ากลายเป็นว่า ชื่อ Fast R เนี่ยก็จริงแต่ว่ารองเท้ากลายเป็นรองเท้าที่วิ่งเรื่อยๆ สบายแน่นมั่นคงนะครับ ความนุ่มเด้ง น้อยน้อยกว่าเจ้านี่ซะอีก น้อยกว่า Deviate Nitro Elite 2 และรวมทั้ง 1 ด้วยคือ 1 ผมยังรู้สึกว่าโฟมมันเด้งบ้าง อันนี้พอแผ่นมันลงมาใกล้พื้นแถวนี้แล้วมันหาความเด้งไม่เจอ มันก็แปลกดีนะฮะ ทั้งๆที่โฟม ตัวนี้อยู่ในคู่นู้นแล้วมันจะวิ่งดีกว่านี้ เด้งดีกว่านี้ พื้นยางทนทานตามสไตล์นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าตรงนี้มันจะลื่นๆ มันแข็งๆลื่นๆ พอวิ่งไป วิ่งไปมันยิ่งเกาะขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับว่าเขาเคลือบอะไรมา แล้วพอตอนหลังมันหลุดไปละ มันก็จะ เกาะขึ้นเหนียวขึ้นนะฮะ แต่ไม่ได้เหนียวหนึบสุดๆ ไม่ใช่ว่าดึงเท้ามันแต่ไม่ลื่นไหลนะครับ เจออากาศชื้น ผิวลื่นๆ ผิวเปียกๆ ก็ไม่ได้ลื่นไหลนะฮะ ถือว่าเกาะดีทีเดียว ก็วิ่งไป ช่วงตรงนี้ที่ผมคิดว่ามันนึกว่าจะมีปัญหาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ทั้งๆที่รองเท้ามันไม่มีอะไรรองรับเลยนอกจาก insole แค่นั้น insole ซึ่งไม่ได้หนามากด้วย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการ transition ลงเท้าแล้วรู้สึกว่าเมื่อยอุ้งเท้าเป็นพิเศษอะไร ผมเมื่อยอุ้งเท้าน้อยกว่า Adios Pro 2 ซะอีก Adios Pro 2 เนี่ยผมวิ่งแล้วผมเมื่อยอุ้งเท้า เพราะว่าช่วงด้านในตรงเนี้ยมันจะเว้าเยอะแล้วมันไม่มีอะไรรองรับอุ้งเท้า พอรองเท้าแบะออกผมก็จะเมื่อยอุ้งนะคู่นี้ไม่มี การระบายอากาศดี นะครับ ตามสไตล์พูม่าคือผ้าเขาบาง ดีมากทีเดียว เดี๋ยวจะลองวิ่งดูเอาไปวิ่งเร็วบ้าง กะว่าจะลองวิ่งเร็วดูซิว่ามันจะรอดไหมนะฮะ แต่ก็ไม่แย่อย่างที่คิดนะครับ เพียงแต่ว่ามันถ้าถามว่ามันดีดเด้ง สมใจไหม สมรูปร่างไหม มันก็ขาดไปนิดนึง คืออาจจะต้องใช้ความเร็วนิดนึง แต่ ถ้าวิ่งเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะได้ความ หนักแน่นมั่นคงซะมากกว่า ไม่ได้ดีดเด้งจน รู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าขี้โกงอะไรนะฮะ แต่ว่า รองเท้าจะออกแนวการ วิ่งแบบธรรมชาติควงเท้า ก็คือผิดหน้าตาเขาโดยสิ้นเชิง ต่างกับเจ้านี่ เจ้านี่ยังรู้สึกโอเคกว่านะครับ นุ่มนุ่มนวลวิ่งสบาย วิ่งช้าๆสบาย แล้วก็ยังรู้สึกขี้โกง แล้วพอแต่คู่นี้ผมลองวิ่งเร็วแล้ว คือวิ่งเร็วแล้วเนี่ย รองเท้าดีด ช่วงหน้าเนี่ยดีดมากนะรองเท้าก็มั่นคง แต่ก็นุ่มนวลกว่าคู่นู้นนะครับ ก็แปลกใจเหมือนกันว่า เขาออกแบบมาได้ต่างกันสุดขั้วเลยทีเดียวสำหรับรองเท้าPumaนะฮะ ความที่ผมไม่ได้ซื้อสีใหม่เนาะก็เลยไม่รู้ว่า ตกลง สี เจ้ารุ่น Fast R สีเขียวฟ้าเนี่ยมันจะหลุดลอกไหม นะครับ นอกนั้นก็ถือว่าประทับใจนะครับกับงานถ้าไม่นับงานสีนะงานสีก็อาจจะ เป็นอะไรที่พูดยากเพราะว่า แบรนด์ใหญ่ก็ยังมีโอกาสแบบนี้เช่นกันนะไอ้สีแตกๆตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีก็มีด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมนุษย์ตะขาบฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ดูคลิปกัน ติดตามเพจมนุษย์ตะขาบได้ทาง Facebook IG แล้วก็ทาง TikTok ก็มีบ้างนะฮะก็ยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับเป็นกำลังใจกันขอบคุณมากนะครับ